สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอเรื่อง การแก้ไขชีวิตตกต่ำ ดวงตก ง่ายๆด้วยตัวเอง มีข้อปฏิบัติดังนี้ 1. ถือศีลห้าตลอดชีวิต 2. ถวายสังฆทานให้มากๆ บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าดวงตกมีเคราะห์ ภายใน 3 วันต้องไม่ต่ำกว่า 7 วัด ถ้าได้ 9 วัดจะยิ่งดี ถ้าได้มากกว่านั้นจะดีเลิศ 3. ปล่อยนก ปลา เต่า หอยขม หอยโข่ง โค กระบือ หรือสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าโดยด่วน 4. ทำบุญตักบาตรทุกวัน อย่างน้อยวันละ1รูป หรือได้มากกว่านั้นยิ่งดี 5. สงเคราะห์คนชราที่เร่ร่อน ขาดคนอุปถัมภ์เลี้ยงดู เด็กกำพร้า เด็กพิการ ผู้ด้อยโอกาสอย่างสม่ำเสมอ 6. ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย และผู้มีพระคุณให้ท่านชื่นใจ ทุกวิถีทางเท่าที่จะสามารถทำได้ เพราะพรของท่านจะให้ผลมาก 7. สวดมนต์ ท่องชินบัญชร พาหุง อุณหิต กรณียเมตตาสูตร ยอดพระกันให้ได้ 8. ให้ทานขอทาน คนยากจน คนตกยาก โดยเต็มใจและเมตตาสงสารอย่างแท้จริง ฝึกเป็นผู้ให้จนติดเป็นนิสัย 9. มีความจริงใจ บริสุทธิ์ใจกับทุกๆคน ให้อภัยผู้อื่นเสมอ มองหาแต่ความผิด ความบกพร่องของตัวเอง และพยายามแก้ไขจนสำเร็จ เพราะคนเลวคนชั่วจะมองหาแต่ความเลวของผู้อื่น 10. สวดมนต์ ทำวัดเช้า ทำวัดเย็นเสมอ เป็นประจำ 11. ไม่นินทาว่าร้าย อิจฉาริษยาผู้อื่น เมื่อเขาผิดพลาด หรือได้ดีกว่าตน มองแต่ความผิดพลาดบกพร่องของตน และพยายามแก้ไข การกล่าวโทษว่าร้ายผู้อื่น ถึงแม้จะจริงก็ตาม เราก็จะได้รับผลตามมา ถูกตำหนิติเตียน หรือถูกกล่าวร้ายหนักยิ่งกว่าเขาหลายเท่า 12. ไม่ถือสาโกรธเคืองผู้ใด หรือผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรใคร เพราะผู้ที่ทำให้เราโกรธไม่พอใจเป็นการทำบาปทำผิด หรือโง่อยู่แล้วที่ทำเช่นนั้น ถ้าเราโกรธตอบ แสดงว่าเราก็เลวเช่นเดียวกันกับเขาเช่นกัน และยิ่งเลวกว่า2เท่า เพราะรู้แล้วยังทำอีก ให้แผ่เมตตาหรือวางเฉย 13 พยายามทำใจให้รักเมตตา สงสารคนและสัตว์ทุกๆคน เพราะเขาเกิดมาก็เป็นทุกข์เช่นเดียวกับเรา คือทุกข์เพราะการเกิด ความแก่ ความเจ็บป่วย ความตาย ความพลัดพรากจากของรัก ความไม่สมหวังในทุกๆสิ่งที่ปรารถนา เพราะความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งอยู่กับเราชั่วขณะหนึ่ง แล้วแปรเปลี่ยนไปในที่สุดเช่นนี้ทุกๆสรรพสิ่ง เพียงแค่ปฏิบัติตามข้อที่กล่าวมา คุณก็จะสามารถพลิกดวงชะตาชีวิตที่กำลังตกต่ำอยู่ให้ดีขึ้นได้ ยังไงก็ลองนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ ได้ผลอย่างไรอย่าลืมมาบอกกล่าวหรือคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ